สุดท้ายครับนะฮะเกี่ยวกับนักพากย์นะครับผมของต่างประเทศนะครับก็คือเอ่อเหมือนพวกนักพากย์เกมอะไรแบบเนี้ยนะครับ
They're spawning P one. They have to push the hill. Hey, United, they're finding all of the kills. A lightning strike for Clay. I can't believe what we're witnessing. Number nine, Cap is already rotating.
มึงว่ามันพูดอะไรอยู่ในใจ
United.
เหยียดแม่กูเข้าท่อนไหนเนี่ย
Are you serious?
ไอ้เหี้ยกูเข้าท่อนไหนดิ
Right now?
หาท่อนเข้าหาท่อนเข้าไม่ได้
Unbelievable.
ไอ้เหี้ยนี่ก็พากมันเลยสัตว์
Comeback. They're almost a hundred points. Karma pushing into the hill. Once again, you join the fight. Karma, Karma, Karma.
ได้แต่ยิ้มเจือนๆเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยนี่มันอยู่คนเดียว เฮ้ยแต่จริงๆนะเว้ยผมว่าอาชีพนักพากย์อ่ะไอ้เชี่ยแม่งต้องโคตรเก่งเลยนะเว้ยคือพากย์ไม่ดีเหี้ยเลยนะคือเกมจากสนุกสนุกแบบโอ้สุดยอดเลยครับโอ้เขากระโดดลงมายิงครับเขาอย่างงั้นอย่างงี้ครับคือถ้าพากย์ไม่สนุกคือจ่อยแต่ถ้าคือพากย์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยพากย์แบบมันอย่างเงี้ย มันทำให้เราอินไปกับเกมที่เขาเล่นไงสามเฉียบครับผมเฉียบเฉียบเฉียบครับโอเคฮะสำหรับวันนี้